กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง10ข้อนะครับที่คนข้างนอกบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าคนในเรือนจำเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับบางคนที่เขาไม่มีญาติติดคุกหรือเขาไม่ได้สนใจเรื่องราวภายในคุกนะครับเขาอาจจะไม่รู้ถึงการดำรงชีวิตภายในเรือนจำของนักโทษนะครับหรือว่าผู้ต้องขังนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เลยรวบรวมมาให้ทั้งหมด10ข้อนะครับเบสิกการดำรงชีวิตภายในเรือนจำนะครับ10ข้อนี้ประกอบด้วยอะไรก็มาฟังกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับนั่นก็คือห้องน้ำภายในเรือนจำเนี่ยเป็นบล็อกนะครับคำว่าบล็อกนั่นก็คือการก่ออิฐขึ้นมานะครับสูงประมาณเอวนะครับทางขึ้นก็จะสูงประมาณ30เซนนะครับแล้วส้วมเนี่ยนะครับเป็นแบบนั่งยองๆนะครับนั่งชันเข่านะไม่ใช่ชักโครกนะลักษณะของการนั่งนะครับเวลาเพื่อนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะครับนะนั่งขี้นั่งเยี่ยวหรือนั่งทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะเห็นเป็นเรื่องปกติ อย่างที่2นะครับก็คือคนส่วนใหญ่ในเรือนจำนะครับหรือว่าในคุกไม่นิยมใส่กางเกงในนะครับนะเนื่องจากว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็เรื่องของโรคนะครับเชื้อรากากเกลื้อนนะครับพวกหิดตะมอยนะครับมันจะเกิดขึ้นนะครับบริเวณที่อับชื้นดังนั้นนะครับการใส่กางเกงในนะครับในเรือนจำจึงพบเห็นได้น้อยมากนะครับนะส่วนมากเขาก็จะใส่เสื้อผ้าบางๆนะครับกางเกงจับหมูเสื้อกุยเฮงนะครับหรือว่าเสื้อยืดตาห่าน เวลาลงมาอยู่ในแดนนะครับเขาก็มักจะถอดเสื้อพาดบ่านะครับหรือว่าเดินตัวเปล่านะใส่แค่กางเกงนะครับแต่กางเกงในเนี่ยจะพบเห็นคนใส่ได้น้อยมากนะครับอย่างที่3นะครับคนข้างในเรือนจำจะตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับอยู่ข้างนอกนะครับนอนตื่นบ่ายนอนตื่นเที่ยงอยู่ข้างในกลายเป็นคนดีนะครับนอนตื่นแต่เช้าเลยนะครับตี 5ต้องลุกขึ้นมานะครับสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ตั้งแถวนับยอดนี่คือภารกิจตั้งแต่เช้านะครับนะกลายเป็นคนดีนะครับตื่นขึ้นมารับศีลรับพรแต่เช้านะครับสวดมนต์ไหว้พระให้พระคุ้มครอง จะง่วงเหงาหาวนอนยังไงไม่รู้นะครับคุณต้องตื่นตี 5พร้อมเพื่อนๆนะครับถ้าไม่ตื่นอาจจะโดนโต๊ะจีนอาจจะมีการแจกนะครับแกงมะรุมให้กินนะเพื่อนๆอาจจะเอาผ้าห่มไปคลุมนะครับนะคนละตุ๊บละตับหากไม่ตื่นมาตั้งแถวนี่คือลักษณะของการตื่นนอนนะครับในเรือนจำต้องตื่นตั้งแต่ตี 5อย่างที่4นะครับหลังจากตื่นตี 5เป็นคนขยันแล้วยังกลายเป็นคนดีอีกนะครับขึ้นนอนตั้งแต่4โมงเย็นนะครับ4โมงเย็นเนี่ยต้องขึ้นไปบนเรือนนอนนะครับนะไม่ได้เดินเพ่นพ่านในแดนนะครับนะและที่สำคัญนะครับ 3 ทุ่มนะครับหากเขาปิดทีวีแล้วนะครับคุณก็ต้องนอนนะครับจะง่วงไม่ง่วงไม่รู้นะครับแต่ห้ามส่งเสียงดังนะถ้าเราส่งเสียงดังนะครับพูดคุยกันนะครับเพื่อนข้างๆก็จะถามว่านะครับมึงคุยเหี้ยอะไรกันนักหนากูจะนอนนะเพราะว่าบางคนนะครับเวลาลงมาข้างล่างนะครับเขาไปทำงานกองงานนะครับงานเยอะๆงานหนักๆนะครับเขาเหนื่อยเขาล้าเขาต้องการพักผ่อนดังนั้นนะครับ3 ทุ่มเสียงต้องเงียบนะครับถ้าไม่เงียบเดี๋ยวมีเพื่อนบอกเองนะครับนะอย่างที่5นะครับ อาหารในแต่ละมื้อนะครับส่วนมากในเรือนจำจะเป็นอาหารอย่างเดียวนะสมมุติว่ามีแกงพะโล้ก็มีแกงพะโล้อย่างเดียวนะครับนะแกงไก่ใส่ฟักทองก็เป็นแกงไก่ใส่ฟักทองอย่างเดียวนะครับเราอาจจะเคยดูหนังดูซีรีส์นะครับนะที่ถือถาดหลุมไปมีกับข้าว 2-3 อย่างอันนั้นลืมได้เลยนะครับในเรือนจำเป็นอาหารอย่างเดียวในสมัยก่อนนะสมัยปัจจุบันนี้ผมไม่รู้นะครับนะสมมุติว่ามีผัดถั่วฝักยาวใส่หมูทุกคนก็ต้องกินผัดถั่วฝักยาว ยกเว้นคนที่ซื้ออาหารนะสั่งอาหารกินลักษณะแบบนั้นเขาอาจจะมีเมนูอื่นแต่ถ้าคนที่ไม่มีเงินไม่มีญาติคุณจะได้กินอาหารแบบเดียวกันทุกคนนะครับอย่างที่6ที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือนะครับในเรือนจำมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับนักโทษก็จะหยุดพักผ่อนนะถ้ามีวันพ่อวันแม่วันสงกรานต์วันปีใหม่เขาก็หยุดให้นะครับหยุดเหมือนราชการนะหยุดให้พักผ่อนนะหยุดให้ทำภารกิจส่วนตัวซักเสื้อผ้านะตากที่นอนซักกางเกงก็ว่ากันไปนี่คือวันหยุดนะครับอย่างที่7นะครับในเรือนจำไม่ได้ใช้เงินสดนะครับสมมุติว่าเราฝากเงินผ่านธนาณัติหรือว่าไปฝากเงินหน้าเรือนจำนะครับเวลาญาติเราเบิกไปใช้เนี่ยเขาจะจ่ายเป็นคูปองในสมัยก่อนในสมัยปัจจุบันนี้อาจจะมีการสแกนนิ้วนะครับในร้านค้าประจำแดนนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าใช้เป็นคูปองเนี่ยเราก็เอาคูปองไปซื้อกับพ่อค้าไปซื้อของกับร้านค้าก็ได้นะครับในสมัยก่อนระบบมันจะเป็นแบบนั้นนะครับไม่มีเงินสดนะไม่มีตังเหรียญบาทเหรียญ10นะครับไม่มีแบงค์ร้อยแบงค์พันในเรือนจำนะอย่างที่8นะครับนมและกาแฟนะครับภายในเรือนจำเนี่ยเป็นสิ่งมีค่าใช้แทนเงินสดได้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่านมกล่องนมข้นหวานหรือว่ากาแฟเนี่ยมันทำไมถึงมีค่านะครับทำไมถึงใช้แทนเงินสดได้ผมบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับคนที่ติดคุกนะครับกินเหล้ากินเบียร์นะครับดูดยาบ้าดูดยาไอซ์นะแต่พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับเวลาขึ้นนอนนี่ถือนมกล่องคนละกล่องลงมาตอนเช้าก็กินกาแฟนะตอนเที่ยงก็กินโอวัลตินกินนมกล่องนะครับดังนั้นนะครับนมกล่องกาแฟคอฟฟี่เมดนะหรือว่านมกระป๋องนมข้นหวานนะครับ ล้วนแล้วแต่สามารถใช้แลกเปลี่ยนเป็นเงินตราหรือว่าใช้แลกเปลี่ยนเป็นค่าจ้างได้นะครับเพราะว่ามันมีการบริโภคมากนะครับนะนมกล่องแบบนี้นะครับนะแทบจะทุกคนที่มีญาติมีพี่มีน้องเนี่ยนะเวลาขึ้นนอนอย่างเงี้ยถือนมกล่องขึ้นไปกินคนละกล่องนะตื่นเช้ามานี่กาแฟคนละแก้วนะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับในกรณีที่เขามีเงินนะครับนะเขาก็จะกินพวกนี้ประจำนะครับนะถึงคนไม่มีญาติพี่น้องนะครับเวลามีเงินมารับจ้างได้นะก็มาซื้อกาแฟตุนไว้นะครับซื้อนมข้นหวานตุนไว้ซื้อคอฟฟี่เมตตุนไว้นะครับไว้ชงกินตอนเช้านะลักษณะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะมันมีการใช้บริโภคตลอดนะใช้กินใช้ดื่มตลอด อย่างที่9นะครับอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารสดนะครับที่สั่งภายในเรือนจำเนี่ยจะได้วันถัดไปนะในกรณีที่เราไปสั่งร้านค้าประจำแดนนะสมมุติว่าเราอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่างเราไปสั่งวันนี้นะครับนะไปจดเบิกวันนี้พรุ่งนี้เขาถึงจะเอามาให้นะไม่ใช่ได้เลยนะครับนะถ้าเราอยากได้เลยเราต้องไปซื้อกับพ่อค้าที่เขาสั่งมานะครับ นั่งขายนะแต่ถ้าเราไปสั่งในร้านค้าประจำแดนเนี่ยเราต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับนะและอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเวลาอาบน้ำนะครับคนส่วนใหญ่จะแก้ผ้าอาบน้ำนะครับดังนั้นเขาถึงบอกนะครับว่าอย่าไปก้มเก็บสบู่ในเรือนจำนะครับอย่าทำสบู่หล่นนะครับนะถ้าทำสบู่หล่นก้งโค้งเมื่อไหร่นะครับอาจจะมีอะไรมาตุงๆนะครับบริเวณรูตูดบริเวณแก้มก้นนะนี่ก็คือลักษณะของการอาบน้ำนะครับแรกๆนะครับเราอาจจะอายบ้างพออยู่ไปนานๆก็เดินแก้ผ้านะครับกระเจียวตีหน้าขาเดินกันไปเดินกันมานะครับเห็นหมดนะครับใครฝังมากี่มุกใครฝ่าเบ้นใครฉีดมานะครับนะเรื่องราวของการอาบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับนะเขาไม่มานั่งหัวเราะกันนะครับว่าเฮ้ยไอ้นี่กระเจียวเล็กไอ้นี่กระเจียวใหญ่นะครับเขาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเขาไม่ดูถูกกันเรื่องรอยสักเรื่องขนาดกระเจียวนะครับถ้าไม่สนิทกันเขาจะไม่พูดกันนะใครสักกะโหลกกะลามาใครกระเจียวเล็กกระเจียวใหญ่เขาจะไม่ตำหนิกันนะถือว่าเป็นการให้เกียรติกันในเรือนจำมันก็มีกฎกติกาของมันอยู่นะครับนะนี่ก็คือ10อย่างที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับจะได้เข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนภายในเรือนจำนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม